เหลืองฟ้าสง่างามนามลิขิต อนุราชประสิทธิ์ สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูวีณา มดตะน้อย ในวิชาลูกเสือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาใหม่ของวันนี้ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะคำปฏิญาณของลูกเสือสามัญมี 3 ข้อคำปฏิญาณคือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ด้วยความจริงใจด้วยเกียรติของตนเอง กฎของลูกเสือสามัญมี 10 ข้อกฎของลูกเสือคือสิ่งที่จะยึดถือปฏิบัติในชีวิตประจำวันค่ะ เนื้อหาใหม่ของวันนี้นะคะ ผู้ก่อตั้งผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือโลก คือลอร์ดเบเดนโพเอลหรือเราเรียกย่อๆว่า BP ค่ะ โดยลูกเสือก่อกำเนิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ ปีพ.ศ. 2451 โดยแรกเริ่มนั้นมีเพียงลูกเสือชายเท่านั้น และต่อมาจึงมีลูกเสือหญิงที่เราเรียกว่าเนตรนารีค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ก่อตั้งผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือไทย คือ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรี หรือรัชกาลที่ 6 ค่ะ กิจการลูกเสือไทยก่อกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2454 โดยพระองค์พระราชทานคำขวัญว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ หมายความว่าลูกเสือจะต้องรักษาคุณความดีและคำปฏิญาณที่ให้ไว้ดุจชีวิตค่ะ ซึ่งคำขวัญนี้เสียชีพอย่าเสียสัตว์นักเรียนจะเห็นได้ตามเข็มหรือเครื่องหมายต่างๆของลูกเสือนะคะ ดังนั้นวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีจึงเป็นวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติหรือวันลูกเสือค่ะ และวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันวชิราวุธ คือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การปกครอง กิจการเสือป่าและลูกเสือ รวมทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมและวรรณคดี กิจกรรมในวันวชิราวุธจึงมีการพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ การทำความเคารพของลูกเสือสามัญหรือที่เราเรียกว่าทำวันทยหัตถ์ตามรูปภาพดังนี้ค่ะ ทำวันทยหัตถ์3นิ้วโดยยกมือขวาขึ้นตามรูปภาพ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดปลายนิ้วก้อยไว้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง เหยียดชิดติดกัน ใช้ปลายนิ้วแตะที่ขอบหมวกประมาณหางคิ้วขวาตามรูปภาพค่ะ กรณีไม่ได้ใส่หมวกก็ใช้ปลายนิ้วแตะบริเวณปลายหางคิ้วขวาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกเสือไทยมีทั้งหมด3เหล่า ภาพแรก เราเรียกว่าลูกเสือเหล่าเสนา ซึ่งมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมที่มีการก่อตั้งลูกเสือไทยนะคะ ภาพที่2ค่ะ ลูกเสือสมุทรหรือลูกเสือที่สังกัดกองทัพเรือค่ะ ภาพที่3 ลูกเสือเหล่าอากาศ คือลูกเสือที่สังกัด เหล่าอากาศทหารอากาศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนไปชมเรื่องระเบียบแถวลูกเสือท่าบุคคลมือเปล่า ในช่องลองดูตามลิงก์ที่ครูให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เมื่อชมแล้วตั้งใจฟังให้ดีเพื่อเข้าสู่เนื้อหาเรื่องต่อไปค่ะ ซึ่งเรื่องในคลิปนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับซ้ายหัน ขวาหัน และกลับหลังหันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนชมคลิปจบแล้วนะคะ ตามลิงก์ที่ครูได้ส่งไปให้นั้น ให้นักเรียนนำสมุดหรือกระดาษขึ้นมาเขียนวันที่ จากนั้นเขียนว่าสอบลูกเสือครั้งที่1ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้ได้ค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมต่อนะคะ นักเรียนเลือกเพียงกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูเท่านั้น เมื่อคุณครูเฉลย ใครถูกต้อง ให้ใช้สีใส่1ค่ะ ถ้าใครผิดใส่0นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่1 ใครคือผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือโลก กอไก่ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ขอไข่ แฟรงค์ แลมพาร์ด คอควาย ลอร์ด เบเดน โพเอล หรือ BP งองู พีพี ไอซ์แลนด์ เลือกคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ ตอบข้อคอควายค่ะ คือลอร์ดเบเดนโพเอล หรือบางคนเรียกว่าลอร์ด BP นั่นเองค่ะ ถ้าใครถูกใส่หนึ่งได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ลูกเสือเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศใด กอไก่ ประเทศไทย ขอไข่ ประเทศอังกฤษ คอควาย ประเทศเกาหลี งองู ประเทศสหรัฐอเมริกา เลือกคำตอบได้เลยนะคะ ตรวจคำตอบค่ะคำตอบคือขอไข่ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 บุคคลใดคือผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือไทยกอไก่รัชกาลที่ 5 ขอไข่รัชกาลที่ 6 ขอควายรัชกาลที่ 7 งองูรัชกาลที่ 8 เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะคำตอบคือขอไข่นั่นเองค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 4 วันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่กอไก่ 1 กรกฎาคม 2454 ขอไข่ 25 กรกฎาคม 2454 ขอควาย 1 ตุลาคม 2454 งองู 25 ตุลาคม 2454 เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะคำตอบคือข้อกอไก่ค่ะวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2454 เป็นวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติครั้งแรกค่ะ ข้อที่ 5 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีกอไก่วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอไข่วันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 6 คอควายวันวชิราวุธ งองูถูกทุกข้อเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้ององูถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ข้อใดคือการทำวันทยหัตถ์ที่ถูกต้องของลูกเสือสามัญ ให้เลือกภาพกอไก่ ขอไข่ ขอควาย และงองูค่ะ เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้ององูการทำวันทยหัตถ์ของลูกเสือสามัญตามรูปภาพข้ององูค่ะ ข้อที่ 7 ข้อใดคือลูกเสือเหล่าอากาศ ภาพกอไก่ ขอไข่ ขอควาย และงองู เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่นั่นเองค่ะเป็นชุดลูกเสือสีเทานะคะซึ่งเป็นลูกเสือของเหล่าทหารอากาศนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 เมื่อได้ยินคำว่าขวาหันให้ทำอย่างไรก่อนกอไก่ให้วางมือขวาตรงปลายคิ้วขวาตลอดเวลา ขอไข่ เปิดปลายเท้าขวาให้สูงขึ้นจากพื้นเล็กน้อย คอควาย ใช้นิ้วหัวแม่มือกดปลายนิ้วก้อยไว้ งองู หมุนตัวไปทางขวา 180 องศา เลือกคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ เปิดปลายเท้าขวาให้สูงขึ้นจากพื้นเล็กน้อย ต่อไปข้อ 9 นะคะ จากภาพที่นักเรียนเห็นนี้ เป็นภาพของข้อใดถูกต้องนะคะกอไก่ ขวาหัน ขอไข่ซ้ายหัน คอควายกลับหลังหัน งองูตามระเบียบพัก เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อคอควายกลับหลังหันค่ะ ตามรูปภาพนะคะ เป็นท่าของกลับหลังหันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 10 จังหวะที่ 1 ให้เปิดปลายเท้าซ้ายเล็กน้อย โดยกดส้นเท้าอยู่กับที่ หมุนไปทางซ้ายประมาณ 90 องศา จังหวะที่ 2 นำเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ในลักษณะอัดส้นเท้าอย่างแข็งแรง ข้อใดถูกต้องกอไก่ ขวาหัน ขอไข่ ซ้ายหัน คอควาย กลับหลังหัน งองู ตามระเบียบพัก เลือกคำตอบได้เลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่เป็นท่าของการทำซ้ายหันนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนรวมคะแนนนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องได้เลยค่ะ เสียชีพอย่าเสียสัตว์ แล้วพบกับคุณครูวีณาได้ใหม่ในวิชาลูกเสือ วันนี้สวัสดีค่ะ